แจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวได้เวลาเหมาะเจาะแล้วนะคะ ซึ่งทางรัฐบาลจะมอบของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าว ซึ่งวันนี้ค่ะเรามาเกาะติดอัปเดตความคืบหน้าในส่วนของโครงการมาตรการคู่ขนานค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาท ช่วยผู้ปลูกข้าวที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรปี 2564 ช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาทไม่เกินครัวเรือนละ 20 ไร่ ซึ่งจะเตรียมเข้าครม.และอนุมัตินะคะ หลังจากนั้นธกส.ดำเนินการโอนถึงมือเกษตรกรภายในเดือนธันวาคมนี้ค่ะ ความชัดเจนความคืบหน้าเป็นอย่างไรบ้าง ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารในช่อง Esan Zap ค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวหลายคนรอคอยแล้วก็ลุ้นมาตลอดนะคะสำหรับโครงการประกันรายได้ ซึ่งแน่นอนค่ะโครงการประกันรายได้รัฐบาลย้ำชัดจ่ายเงินแน่นอนให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าว ทั้งงวดที่ยังคงค้างจ่ายไม่ว่าจะเป็นงวดที่ 3 และงวดที่ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมาใหม่คืองวดที่ 7 นะคะ รอการอนุมัติกรอบวงเงินออกมาธกส.พร้อมจ่ายเงินภายใน 3 วันทำการโอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกร และพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวที่มีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงการจ่ายเงินส่วนต่างงวดต่อๆไปจนถึง 33 งวด จะได้รับการโอนเงินตามช่วงระยะเวลาที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรไว้นั่นเองค่ะ แต่เชื่อว่าสิ่งที่ประชาชนรอคอยทั่วประเทศเลยนะคะคุณผู้ชม นั่นก็คือค่าบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพข้าว หรือเรียกง่ายๆว่าค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาท ตามที่พี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวเข้าใจนั่นแหละค่ะ ไร่ละ 1,000 บาท ช่วยเหลือผู้ปลูกข้าวที่ขึ้นทะเบียนปีการผลิต 2564/65 ช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 20 ไร่ ซึ่งจะเตรียมเข้าครม.ในวันที่ 30 พฤศจิกายน 2564 จากนั้นนะคะ ทางธกส.ก็จะดำเนินการจ่ายเงินถึงมือให้กับพี่น้องเกษตรกรในเดือนธันวาคมนี้ จะเป็นจริงเป็นของขวัญปีใหม่ถึงเวลาที่ทางรัฐบาลจะจ่ายให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวจริงหรือไม่ เพราะการยืนยันนี้มาจากเพจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนั่นเองค่ะ ที่ออกมาโพสต์ Facebook ส่วนตัวนะคะ ถึงการจ่ายเงินแล้วก็ห่วงใยพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวค่ะโดยในข้อความนะคะพลเอกประยุทธ์ก็ออกมาโพสต์ Facebook ส่วนตัวว่าพี่น้องประชาชนที่รักครับ ผมมีความห่วงใยพี่น้องเกษตรกรทุกคนที่ประสบปัญหาในการประกอบอาชีพ รวมทั้งการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 น้ำท่วมน้ำแล้งนะคะ จึงได้มอบหมายให้ทางกระทรวงการคลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งหางบประมาณให้กับพี่น้องเกษตรกรในโครงการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโครงการประกันรายได้ข้าวค่ะ โครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าว โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการข้าวเพื่อช่วยเหลือเรื่องต้นทุนการผลิต หรือพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวเข้าใจกันง่ายๆทั่วประเทศ ค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาทนั่นเองค่ะ แล้วก็โครงการประกันรายได้ยางพารา โครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันนะคะ ซึ่งในเพจนะคะนายกรัฐมนตรีก็เขียนข้อความบอกนะคะว่า ซึ่งวันนี้ผมขอแจ้งให้ทางรัฐบาลทราบว่าสามารถจัดสรรงบประมาณช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรได้เพิ่มเติมกว่า 1.55 แสนล้านบาท โดยจะเสนอในที่ประชุมครม.ในวันอังคารหน้า ซึ่งตรงกับวันที่ 30 พฤศจิกายน 2564 จากนั้นนะคะก็จะมีการเบิกจ่ายผ่านทางธนาคารธกส.เพื่อถึงมือพี่น้องเกษตรกรโดยตรงสำหรับรายละเอียดขอให้ติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางภาครัฐต่อไปค่ะ นี่แหละค่ะ อาจจะถึงระยะเวลาที่ทางรัฐบาลเขาจะจ่ายของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าว แต่ก็ต้องมาลุ้นนะคะว่าการขยายเพดานหนี้ในครั้งนี้นะคะ ด้วยวงเงินที่กู้มาเพิ่ม 1.55 แสนล้านบาท จะจ่ายเงินในโครงการประกันรายได้ค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาท จ่าย 1,000 บาทเลยหรือไม่ หรือจะแบ่งจ่ายเป็นรอบๆเหมือนครั้งปีที่ผ่านมา คือรอบละ 500 บาท ติดตามการประชุมครม.ค่ะ Esan Zap เกาะติดอยู่แล้วมาฝากคุณผู้ชมนะคะ ข่าวจริงข่าวความชัดเจนของพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวฟังที่นี่ค่ะ ติดตามข้อมูลข่าวสารจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ทุกแหล่งเลยค่ะคุณผู้ชม หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ